The world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see.
สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคาบนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องภาษาพูดกับภาษาเขียนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กิจกรรมที่1นะครับให้นักเรียนเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคให้เป็นภาษาเขียนนะครับ เปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียนนะครับ อันนี้เราก็ไฮไลท์คำที่เป็นคำที่เขาต้องการให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนก่อนเนาะข้อที่1เขาไปเที่ยวด้วยคนนะ ประโยคนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนว่า เขานะครับนักเรียนตัวนี้นะครับเขา เธอจะไปเที่ยวภูเก็ตจริงๆหรือตัวนี้ต้องเขียนเป็นคำว่าอะไรครับภาษาเขียนต้องใช้คำว่าหรือนะครับส่วนข้อ3นะครับฉันไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาทภาษาเขียนใช้คำว่าฉันไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาทครับเธอนี่รู้เธอนี่เรื่องนี้โทษทีนะนักเรียนเธอนี่อยู่นั่นแหละเรื่องนี้เธอรู้แล้วใช่ไหมคำว่าใช่ไหมนะครับเราต้องเปลี่ยนเป็นใช่ไหมครับในภาษาเขียนนะครับและข้อสุดท้ายวันนี้มีผู้มาชมการแสดงเยอะแยะคำที่เราต้องเปลี่ยนเยอะแยะในภาษาเขียนใช้คำว่ามากมายนั่นเองนะครับนี่ก็คือ5ข้อที่ได้สั่งนักเรียนไปเนาะใครตอบถูกก็แสดงว่านักเรียนเก่งมากนะครับส่วนใครที่ยังไม่ถูกนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะทบทวนนะครับแล้วก็หมั่นทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนักเรียนก็จะชำนาญเองนะครับเราลองมาทำข้ออื่นเพิ่มเติมสัก 3-4 ข้อเนาะเอาข้อที่มันแบบยากๆอย่างนี้เนาะยกตัวอย่างเช่นข้อ11ละกันบ้านของท่านกำนันหลังเบอเริ่มเทิมเราต้องใช้คำว่าอะไรครับหลังใหญ่โตมโหฬารบ้านหลังใหญ่ใหญ่มากก็ได้นะครับใหญ่มากหรือใหญ่โตมโหฬารก็ได้เนาะใหญ่มากหรือใหญ่โต มโหฬารอันนี้คือเฉลยให้นักเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมเนาะ แม่อยากให้ผมศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีคำว่าอยากภาษาเขียนเราใช้คำว่าต้องการนะครับ แม่ต้องการให้ผมศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีนะครับ ส่วนข้อนี้นักเรียนดู พรุ่งนี้พบกันที่โรงเรียน8โมงเช้าคำว่า8โมงเช้าในภาษาเขียนเราใช้คำว่า8นาฬิกานะครับ8นาฬิกา จะใช้คำว่าช่วงเช้า หรือตอนเช้าก็ได้นะครับ แต่ช่วงเช้าก็จะดูไพเราะกว่านิดนึงเนาะนี่ก็คือตัวอย่างของแบบฝึกหัดแรกนะครับนักเรียนก็คือ ให้เปลี่ยนภาษาพูดเป็นภาษาเขียนเนาะ ใครไม่ทันนักเรียนแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็นักเรียนไปเฉลยในสมุดเนาะแก้ไขให้ถูกต้องนะครับถ้าผิดนะครับให้ใช้ปากกาแดงแก้ให้ด้วยนะครับแก้คำตอบให้หน่อยนะครับ ต่อไปเราไปกันที่แบบฝึกหัดที่2นะครับนักเรียน แบบฝึกหัดที่2ให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาพูด ที่กำหนดให้เป็นภาษาเขียน ข้อที่1คือทิ้งจดหมายคำว่าทิ้งจดหมายภาษาเขียนเราใช้คำว่า ส่งจดหมายครับนักเรียนภาษาเขียนเราใช้คำว่า ส่ง จดหมาย ทาง ไปรษณีย์ ภาษาเขียนก็จะยาวหน่อยนะครับ ส่วนข้อที่2อาทิตย์หน้าภาษาเขียนเราใช้คำว่าอะไรครับอันนี้ง่ายเนาะอาทิตย์หน้าภาษาเขียนใช้คำว่า สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้า เมืองชลบุรี เมืองชลภาษาเขียนเราใช้คำว่าเมืองชลบุรี เมืองชลบุรี ใส่ชื่อเต็มๆเนาะ เมืองชลบุรีเราจะใช้คำว่าเมืองชลบุรีไม่ได้นักเรียนโทษทีเราต้องใช้คำว่าอะไรครับ เราต้องใช้คำว่า จังหวัด ชลบุรี หรือ เทศบาล เทศบาลไม่เอาดีกว่าเนาะเอานี่แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเยอะไป เอาเผินๆแค่นี้พอ เมืองชลบุรีภาษาเขียนก็ใช้คำว่าจังหวัดชลบุรีนะครับใส่บาตรภาษาเขียนใช้คำว่าอะไรครับใส่บาตร ใส่บาตรภาษาเขียนใช้คำว่า ตักบาตรครับ ตักบาตรเราต้องรอพระใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีรอเรือคำว่าบาตรเนี่ยนักเรียนสังเกตนะตักบาตรเราต้องรอพระ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีรอเรือแต่ถ้าพระบิณฑบาต พระไม่รอเรานะครับเพราะฉะนั้นบิณฑบาต ก็ต้องไม่มีรอเรือนะครับเพราะว่าพระไม่รอเราเนาะบิณฑบาตอันนี้ความรู้เพิ่มเติมนะไม่เกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะครับ ส่วนข้อที่5ข้อสุดท้ายเนาะเผาศพ ภาษาเขียนใช้คำว่าอะไร เผาศพภาษาเขียนใช้คำว่า ฌาปนกิจ นะครับ ฌาปนกิจเนาะ นี่ก็คือ5ข้อที่สั่งนักเรียนไปนะครับ ต่อไปลองมาแปลข้อหนึ่งแบบ มันง่ายอยู่เนาะนักเรียนอันนี้ก็สักเท่าไรก็สักเท่าไรสัก เท่าใด อย่างนี้ก็เป็นอะไรอย่างนี้ก็เป็น อย่างนี้ หรือเหรือก็เป็นหรือแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จบแบบฝึกหัด ที่2เนาะนี่เป็นความรู้เพิ่มเติมนะนักเรียนต่อไปอันสุดท้ายเลยนะครับ อันสุดท้ายมีจำนวน4ข้อครับเขาบอกว่าให้เปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้ใช่ไหม ที่ไม่เหมาะสมกับระดับภาษาพร้อมเขียนข้อความใหม่ให้เหมาะสมกับระดับภาษา มาดูกันข้อที่1ระดับภาษาต้องเป็นระดับไหนนักเรียนมาดูนะเรียนผู้อำนวยการบริษัทส่งเสริมภักดีแสดงว่าอันนี้เป็นภาษาระดับไหนครับ ระดับ ทางการ เนาะ ระดับทางการดิฉันในนามคณะผู้จัดทำโครงการคิดก่อนใช้ร่วมใจประหยัดพลังงาน ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากที่สละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ นี่ครับสละเวลา ที่สละเวลา อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นยังไงอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งหรือเป็นอย่างสูงก็ได้นะขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ เป็น อย่างสูงดีกว่านักเรียนเป็นอย่างยิ่งก็ได้เนาะ ใครจะเอายิ่งหรืออย่างสูงก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งที่เสียสละเวลานะครับ ที่เสีย สละ เวลา สรุปประโยคนี้เนาะดิฉันในนามคณะผู้จัดทำโครงการคิดก่อนใช้ ร่วมใจประหยัดพลังงานขอขอบพระคุณผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งที่เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีการเปิดโครงการในวันนี้นะครับ ส่วนข้อที่2นักเรียนมาดูข้อที่2ข้อที่2เนี่ยเป็นภาษาระดับไหนแม่มีแม่กับลูกคุยกันนะครับ แม่บอกว่าหนูดีเห็นเจ้าด่างหรือเปล่าลูกลูกก็เลยบอกว่าไม่เห็นเลยคุณแม่สันนิษฐานว่าเธอคงออกไปวิ่งเล่นข้างนอกอันนี้เป็น ไม่เป็นทางการเนาะ ไม่เป็นทางการนะครับ คำว่าสันนิษฐานเราต้องแก้ไขเป็นอะไรนักเรียน คำว่าสันนิษฐานเราต้องแก้ไขเป็นคำว่าคิดว่าก็พอนะครับ อันสันนิษฐานนี่เป็นทางการเกินไปเนาะอันนี้มันทางการ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำว่าคิดว่าแทนนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้พระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงปกป้องคุ้มครองให้คุณตามีสุขภาพแข็งแรง และมีความเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ลูกหลานทุกคนตราบนานเท่านาน อันนี้เป็นการอวยพรเนาะก็กึ่งทางการนะครับข้อนี้จะเป็นกึ่งทางการ ใช้คำว่า ขออวยพรดีกว่านะครับนักเรียน ขออวยพรนะครับ ขออวยพรให้คุณตา นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ขออวยพรให้คุณตามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขความเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ลูกหลานทุกคนตลอดไปตราบนานเท่านานนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายรายงานเรื่องระดับภาษาฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทำขึ้นเพื่อหาความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยที่ใช้สื่อสารในระดับต่างๆอันนี้ค่อนข้างจะเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน ทำขึ้นเพื่อหาความรู้นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรดีครับ รายงานเรื่องระดับภาษาฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยชั้นม.1 จัดทำขึ้นนะครับอันนี้ต้องเป็น จัดทำขึ้น เพื่อหาความรู้ใช่ไหมครับจัดทำขึ้นเพื่อ ค้นคว้าได้ไหมครับ เนาะ จัดทำขึ้นเพื่อค้นคว้านะครับ ค้นคว้า จัดทำขึ้นเพื่อค้นคว้าหาความรู้ เกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อค้นคว้าหาความรู้ เกี่ยวกับภาษาไทยที่ใช้ในระดับต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นระดับของภาษา 5 ข้อนะนักเรียน ทั้งหมดนะครับ 4 ข้อเนาะโทษทีหน้านี้ กิจกรรมทั้งหมดแบบฝึกหัดที่ให้ทำในครั้งนี้นะครับ มีทั้งหมด 14 ข้อเนาะหากนักเรียนทำผิดนะครับ ช่วยใช้ปากกาแดงนะครับ แก้ไขให้ถูกต้องนะครับลูก แล้วก็ทบทวนความรู้นะครับ เพื่อเราจะใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องเนาะแล้วก็ใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะครับพูดง่ายๆ ถูกสถานที่และบุคคลครับ แล้วก็ใช้ระดับของภาษาให้ถูกต้องกับบุคคลด้วยนะครับสำหรับคาบนี้มาสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเรียนแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ